สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู แกงเขียวหวานเนื้อตุ๋น เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆในการทำแกงเขียวหวาน เนื้อตุ๋น วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เนื้อตุ๋น มะเขือเปราะ ใบโหระพา น้ำกะทิ กระชายปั่น พริกแกงเขียวหวาน น้ำปลา เกลือ น้ำตาลมะพร้าว พริกจินดาแดงและเขียว หั่น มะเขือพวง เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ นำหม้อตั้งเตานะครับ แล้วก็เปิดไฟ เดี๋ยวเราก็จะนำ หัวกะทินะครับใส่ลงไป เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ พริกแกงเขียวหวานนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดรวน ไปเรื่อยๆนะครับ ให้พริกแกงเรา สุกนะครับ แล้วก็เริ่มแตกมัน เราก็ใช้ไฟกลางๆนะครับ รวนไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ทยอยใส่หัวกะทิ ลงไปทีละน้อยนะครับ แล้วก็รวนไปเรื่อยๆ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ กับขั้นตอนการทำ แกงเขียวหวาน เนื้อตุ๋น ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหยุดคนแล้วเดี๋ยว พริกแกงเขียวหวานของเราก็จะไหม้ได้นะครับ ก็ผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทยอยใส่ หัวกะทิ ไปอีกนะครับ เมนูนี้ก็ ทำไม่ยากนะครับ ทำง่ายๆนะครับ แต่ทำเสร็จออกมาแล้วรับรองว่า อร่อยน่าดู ใช้ไฟกลางๆนะครับ รวนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอให้กะทิเรา เริ่มแตกมันสักเล็กน้อยนะครับ เมื่อกะทิแตกมันก็จะเห็นจะมีน้ำมันลอยที่หน้าของ กะทินะครับ เราก็จะรวนคนรวนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครไม่ทานเนื้อก็จะเปลี่ยนเป็น ลูกชิ้นปลากายก็ได้นะครับ หรือจะเป็นไก่ก็ได้นะครับ เป็นไก่เป็นหมู ได้ทั้งหมดนะครับ ก็แล้วแต่ ความชอบของ แต่ละท่านเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำ กระชายที่เราไปปั่นนะครับ ใส่ลงไป กระชายก็จะเพิ่มความหอมให้กับแกงเขียวหวานเรานะครับ แล้วก็ ผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกะทิเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะทยอยเติมลงไปอีกนะครับ ทยอยเติมหัวกะทิลงไปอีกนะครับ แล้วก็ผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะ รวนไป ให้น้ำตาลมะพร้าวของเราละลายนะครับ ต่อไปผมก็จะปรุงรสด้วยเกลือป่น ใส่ลงไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำตาลมะพร้าวเราละลายทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ เนื้อตุ๋นนะครับ เนื้อตุ๋น ที่เราตุ๋นไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้ น้ำแกงเราเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ หางกะทินะครับ ใส่หางกะทิลงไปทั้งหมดเลย กะทิครั้งนี้ผมใช้กะทิ ครึ่งกิโลนะครับ ก็จะมีหัวและหางให้มาด้วยนะครับ แล้วเราก็จะทำการคนสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะปรุงรสด้วย น้ำปลานะครับ ใส่ลงไปสักเล็กน้อยก่อน แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชิมรสชาติดูนิดนึง โอเค รสชาติเราก็ ใกล้เคียงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้ น้ำแกงเรากลับมาเดือดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ กับเมนู แกงเขียวหวานเนื้อตุ๋น สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ ตอนนี้ น้ำแกงเราก็ เริ่ม จะร้อนขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คนดูอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำ มะเขือพวงนะครับ ใส่ลงไป เพราะมะเขือพวงจะสุก ยากนิดนึง เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ลงไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชม ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ติดตามชมว่าเมนูหน้านายเดี่ยวคนชิวๆจะมีเมนูอะไรใหม่ๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่เมื่อน้ำแกงเรา กลับมาเดือด อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะเติม น้ำกะทิที่เหลือนะครับ ส่วนหัวนะครับ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็ คนสักเล็กน้อยนะครับ นี่เมื่อน้ำแกงเราเริ่ม เดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป ผมก็จะนำมะเขือเปราะ ที่เราแช่น้ำเกลือไว้ใส่ลงไปเลยนะครับ เราจะใส่ตอน น้ำแกงเราเดือดๆนะครับ กับ การที่ใส่มะเขือเปราะนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ตอน ช่วงน้ำแกงเดือดๆก็จะช่วยทำให้ มะเขือเรา ไม่ดำนะครับ เมื่อใส่ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ คนให้มะเขือเรา โดนน้ำแกงเราให้ทั่วนะครับ ก็จะประมาณนี้ แกงเขียวหวานเนื้อตุ๋นของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝา ปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวให้กลับมาดูกันนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดฝาดูนะครับ ตอนนี้น้ำแกงเราก็ เดือดได้ที่แล้วนะครับ ส่วนมะเขือนะครับใครชอบ สุกมากเราก็ตั้ง ไว้นานนิดนึงนะครับ ถ้าใครชอบแบบหนึบๆไม่ต้องสุกมาก ตอนนี้เราก็สามารถที่จะ ปิดไฟ แล้วก็ปล่อยไว้ ให้มันโดนความร้อนน้ำแกงแล้วอุไปเรื่อยๆก็จะพอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาติดูนิดนึงนะครับว่ารสชาติที่เราปรุงไว้ขาดเหลืออะไรบ้าง โอเคเดี๋ยวผมขอเติมน้ำปลาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ โอเคครับตอนนี้รสชาติของเราได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะปิดไฟนะครับ ผมเอามะเขือสุกประมาณนี้ก็พอนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ใบโหระพานะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็ เกลี่ยๆให้ใบโหระพาเราจมน้ำแกงนะครับไม่ต้องไปคนมากนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วย พริกจินดาแดงและเขียวที่เรา หั่นไว้นะครับใส่ลงไป แกงเขียวหวาน เนื้อตุ๋นของเราก็เสร็จ พร้อมทานแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก เดี๋ยวเราไปดูกันตอน ตักใส่ชาม เตรียมเสิร์ฟ กันต่อเลยนะครับ และนี่ก็คือ เขียวหวานเนื้อตุ๋น ที่เราตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟแล้ว สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือทานกับขนมจีนก็ได้นะครับ อร่อยทั้งสองอย่างนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ